ปี 1875 สหรัฐอเมริกายังมีรัฐอยู่แค่ 38 รัฐ ควีนวิกตอเรียยังคงปกครองสหราชอาณาจักรอยู่ หอไอเฟลยังไม่ถูกสร้างขึ้นจนอีก 12 ปีต่อมา และตึก Empire State สร้างขึ้นหลังจากนั้น 50 ปี อายุขัยเฉลี่ยของผู้หญิงในช่วงศตวรรษที่ 19 นั้นอยู่ที่ประมาณ 45 ปี แต่มีหญิงคนหนึ่งที่เกิดในปีนั้นมีอายุมากเป็น 3 เท่า เธอมีนามว่าฌาน ลูอิส กาลม็อง เธอเกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่เมืองอาลประเทศฝรั่งเศส ในช่วงต้นของยุคอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตทั่วโลก เธออายุ1ขวบตอนโทรศัพท์ถูกประดิษฐ์ขึ้น เครื่องเล่นแผ่นเสียงมีขึ้นหลังจากนั้น 2 ปี จากนั้นรถยนต์ วิทยุ ทีวี คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต ก็เกิดขึ้นตามมาในอีกหลายทศวรรษ ในช่วงที่ Microsoft ก่อตั้งขึ้น กาลมองก็มีอายุ 100 ปีแล้ว และสมาร์ทโฟนเครื่องแรกถูกประดิษฐ์ขึ้นตอนที่เธอมีอายุ 117 ปี ผู้หญิงที่มีชีวิตในยุค 90 คนนี้ซึ่งอาจอยู่ในช่วงชีวิตของคุณด้วย ยังคงจำยุคที่ต้องจุดเทียนใช้ในบ้านได้ดี เธอเคยอยู่ในโลกที่ยังไม่มีเครื่องบินและยานอวกาศมาก่อน สองพี่น้องตระกูลไรท์ประดิษฐ์เครื่องบินเมื่อกาลมองโตเป็นสาวในวัย 28 ปี และชายคนแรกก็ขึ้นสู่อวกาศในตอนที่เธออายุ 86 ปี มาดามกาลมองครองสถิติโลกบุคคลที่มีอายุยืนยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยมีอายุทั้งหมด 122 ปีกับอีก 164 วัน หรือว่าเธอ เมื่ออายุ 21 ปี เธอแต่งงานกับเฟอร์นันด์ในช่วงเวลานั้นเธอสวมชุดเดรสแฟนซียาวพร้อมเกล้าผมอย่างงดงาม ผู้หญิงในยุควิกตอเรียยังไม่สวมกางเกง จนกระทั่งถึงช่วงที่ชานเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในปี 1898 ชานได้ให้กำเนิดลูกสาวคนเดียวของเธอ อีวอน และเมื่ออีวอนอายุได้ 30 ปี เธอกับแม่ของเธอก็เริ่มสวมชุดสูทซึ่งเป็นเทรนด์ที่คิดค้นโดยโกโกชาแนลในปี 1920 ชานมีชีวิตมาจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แต่เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้นในปี 1934 อีวอนลูกสาวของเธอเสียชีวิตในวัย 36 ปี และในปี 1942 เธอก็สูญเสียเฟอร์นันด์สามีของเธอ จนกระทั่งในปี 1963 หญิงชราวัย 88 ปีก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงคนเดียว และเธอก็อายุยืนกว่าทายาททั้งหมดของตัวเอง เนื่องจากไม่มีทายาทรับมรดกที่เป็นอพาร์ตเมนต์หลังใหญ่ เธอจึงทำข้อตกลงกับทนายความของเธอที่ชื่อ Monsieur Raffray ในปี 1969 โดยมีข้อเสนอว่า Raffray จะจ่ายเงินให้เธอเดือนละ 2,500 ฟรังก์ ซึ่งมีค่าเท่ากับดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันไปตลอดช่วงชีวิตที่เหลือของเธอ และหากเธอจากไปเขาก็จะได้ครองอพาร์ตเมนต์นี้ และนี่ดูเหมือนเป็นข้อเสนอที่ดีกับหญิงชราวัย 94 ปี แต่สุดท้ายเธอก็อายุยืนกว่าเขาอีกจนได้ ภรรยาม่ายของเขายังต้องจ่ายเงินต่อไปจนกระทั่งชาญเสียชีวิตลงในปี 1997 และด้วยความที่มาดามกาลมองมีอายุยืนยาวอย่างน่าเหลือเชื่อทำให้ราฟเฟรต้องจ่ายเงินให้เธอรวมๆแล้วมากกว่าถึง 11 เท่าจากที่คิดไว้ นี่ถือเป็นการลงทุนที่แย่ที่สุดเลยทีเดียว หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าฌานกระฉับกระเฉงอยู่เสมอ เธอดูอ่อนเยาว์และทำตัวอ่อนกว่าอายุจริง 20-30 ปี มีบางทฤษฎีเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ความจริงแล้วฌานก็คืออีวอนลูกสาวของเธอนั่นเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวอันน่าพิศวงขึ้น นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งตัดสินใจตรวจสอบว่าการมีอายุที่ยืนยาวมากของฌานนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ สำหรับในกรณีของเธอ พวกเขาคิดว่ามันค่อนข้างเกินจริง และเหมือนจะไม่ได้รับการกลั่นกรองข้อมูล กาลมองกล่าวว่ามันเป็นเพราะอาหารที่ดีต่อสุขภาพและการออกกำลังกายของเธอ เธอว่ายน้ำ เล่นเทนนิส และปั่นจักรยานจนเธอมีอายุถึง 100 ปี และเธอยังใช้ชีวิตแบบปล่อยวาง ปราศจากความเครียด เธอไม่เคยต้องทำงานเลยสักวันตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ พวกเขาสงสัยว่าในรูปถ่ายตอนที่เธออายุ 110 ปีนั้น จริงๆ แล้วเธอมีอายุไม่น่าจะเกิน 90 ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุได้ตรวจสอบภาพของหญิงอายุเกิน100 ปีคนนี้อย่างใกล้ชิด แต่พวกเขาก็ไม่พบสัญญาณความอ่อนแอที่เกี่ยวข้องกับอายุ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่มีชีวิตจนถึง 100 ปี ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่จะแก่กว่านั้นอีก 2 ทศวรรษ และยังมีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งได้ศึกษาลำดับวงตระกูลของเธอ และสร้างสมการที่แสดงให้เห็นว่าทุกคนในตระกูลมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน การค้นคว้าเกี่ยวกับชีวิตที่ยืนยาวอย่างเหลือเชื่อของฌานทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดความสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นขณะที่เธอมีชีวิตอยู่ นั่นคือการระบาดของอหิวาตกโรคครั้งใหญ่ในปี 1884 ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุ 9 ขวบ และโตพอจะจำอะไรได้บ้างแล้ว และในตอนนั้นอีวอนก็ยังไม่เกิด และยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลของเธอด้วย บัตรประจำตัวของเธอในช่วงยุค 1930 ระบุว่าผมและดวงตาของเธอมีสีเข้มมาก จนเกือบเป็นสีดำสนิท แต่ในบั้นปลายของชีวิต ดวงตาเธอเป็นสีเทา และเธอมีผมสีน้ำตาลเข้ม ก่อนที่มันจะกลายเป็นสีขาวทั้งหมด จริงอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของคนเราอาจมีสีดวงตาจางลงได้เมื่อมีอายุมากขึ้น เนื่องจากเม็ดสีในม่านตาลดลง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว สีของดวงตาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีเมลานินที่ถูกสร้างขึ้นในม่านตา นอกจากนั้นยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสูงของเธอด้วย ฌานสูง 1.5 เมตร อีวอนสูงกว่าเล็กน้อยประมาณ 1.52 เมตร เมื่อเธออายุ 114 ปี ความสูงของเธอยังคงเดิมอยู่ที่ 1.5 เมตร มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะความสูงของเราจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น เนื่องจากกระดูกอ่อนระหว่างข้อต่อบางลง เป็นเวลาหลายปีที่ฌานไม่ได้รับความสนใจหรือถูกกล่าวถึงเลย เธอย้ายไปอาศัยในบ้านพักคนชราในปี 1985 ขณะที่มีอายุได้ 110 ปี ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนในเมืองอาลที่ได้กล่าวถึงการฉลองวันเกิดของประชากรในเมืองที่มีอายุครบ 100 ปีเลย มาดามกาลมองยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังจนกระทั่งถึงปี 1988 ที่มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี นับตั้งแต่วินเซนต์แวนโก๊ะอาศัยอยู่ที่เมืองอาล เธอบอกกับนักข่าวว่าเธอได้พบกับศิลปินชื่อดังคนนี้ตอนที่เขาอยู่ในเมือง ซึ่งตอนนั้นเธออายุ 13 ปี จากนั้นเธอก็ปรากฏตัวในสารคดีเรื่อง Vincent and Me ในปี 1990 หลังจากนั้นเพียง 5 ปีขณะที่เธอมีอายุ 120 ปี กาลมองก็ได้รับสถิติโลกสำหรับบุคคลที่อายุมากที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอจำเรื่องราวระหว่างสามีและพ่อของเธอสับสนไป ในตอนแรกเธอบอกว่าร้านของครอบครัวของเธอเป็นของพ่อ แต่จริงๆแล้วมันเป็นของเฟอร์นานสามีของเธอต่างหาก ความจริงแล้วนิโคลากาลมองพ่อของชานเป็นนักต่อเรือ และเขาไม่เคยเปิดกิจการใดๆ จึงอาจเป็นไปได้ถ้าอีวอนเล่าเรื่องของเธอผิดว่าพ่อของเธอเป็นเจ้าของร้านนั่นเอง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่สอดคล้องกัน ชานพูดบ่อยๆว่าผู้หญิงชื่อมาธาเป็นคนที่คอยพาเธอไปโรงเรียน แต่ตามบันทึกแล้วมาธาทำงานให้กับชานและยังอายุน้อยกว่าเธอถึง 10 ปี มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะพาชานในวัยเด็กไปโรงเรียนได้ อย่างไรก็ตามเธอสามารถดูแลอีวอนในวัยเด็กได้อย่างไม่ต้องสงสัย เหล่านักวิทยาศาสตร์ขี้สงสัยยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เมื่อพิจารณารูปถ่ายที่เหลืออยู่ที่ผู้หญิงสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน พวกเธอดูค่อนข้างต่างกัน แต่เมื่อลองเปรียบเทียบรูปถ่ายของอีวอนในวัยเยาว์กับชานในวัยชรา พวกเขากลับพบบางอย่างที่ใกล้เคียงกันบนกระดูกใบหน้า จมูก และลักษณะอื่นๆที่ทำให้ดูเหมือนว่าทั้งคู่คือคนคนเดียวกัน ข้อเท็จจริงที่น่าสงสัยอีกประการหนึ่งก็คืออีวอนมีเนื้อเยื่อพังผืดที่ปลายจมูกของเธอ และน่าแปลกที่ในบางรูปชานก็มีสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน อีวอนสามารถสืบทอดการเติบโตของเซลล์ที่กลายพันธุ์นี้ ในที่เดียวกับที่แม่ของเธอมีได้หรือไม่ ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างน่าประหลาด จากทั้งหมดนี้กลุ่มคนที่มีความสงสัยจึงสรุปได้ว่าที่จริงแล้วคนที่มีอายุอยู่จนถึงปี 1997 นั้นไม่ใช่ชานแต่เป็นอีวอนต่างหาก ทฤษฎีของพวกเขาสรุปได้ว่าคนที่เสียชีวิตไปในปี 1934 แท้จริงคือชานในวัย 59 ปี จากนั้นครอบครัวของเธอจึงตัดสินใจสร้างให้ลูกสาวอ้างตัวเป็นแม่ของตัวเองแทน ด้วยเหตุผลที่อ้างถึงคือเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีมรดกที่มีราคาสูง โชคดีที่อาลบ้านเกิดของเธอมีหอจดหมายเหตุที่หรูหราและได้รับการอนุรักษ์อย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มันมีเอกสารที่น่าสนใจมากมายรวมถึงทะเบียนการเกิดและทะเบียนสมรสของชาน แต่น่าแปลกที่หลักฐานภาพถ่ายนั้นแทบไม่มี ลูกพี่ลูกน้องของหลานชายของชานอ้างว่ามีการเผาภาพครอบครัวที่เหลือทั้งหมดในปี 1994 ตามคำสั่งของชาน ดังนั้นคำถามก็คือทำไมเธอถึงต้องการให้ทำเช่นนั้น แม้จะมีความคลางแคลงแต่ชานก็ยังคงเป็นผู้ครองสถิตินี้ และบางทีข้อมูลของเธอก็อาจไม่มีอะไรผิดปกติทั้งสิ้น ส่วนชายที่มีอายุมากที่สุดคือจิโรเอมอน คิมุระจากญี่ปุ่น ซึ่งมีอายุมากถึง 116 ปี ความจริงญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีประชากรอายุมากกว่า100 ปีมากที่สุดในโลก โดยมีประชากรมากกว่า 70,000 คนที่อายุเกิน 100 ปี ไม่ว่าหญิงชรานามว่าชานแท้จริงแล้วจะเป็นลูกสาวของเธอหรือไม่ เราไม่อาจรู้ได้ แต่บางทีเราควรมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่คนที่มีอายุยืนยาวในปัจจุบันนี้กำลังทำอยู่จะดีกว่า